สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้าน องค์ปู่พญานาคนะคะ แม่เจ้าของบ้านเพิ่นซื้อเลขแล้วเพิ่นฝันดีดีเพิ่นสิฝันแนวใดก็เข้าไปฟังนำกันเลยค่ะใกล้มื้อมาแล้วบัดสิว่าโตใหม่สิแม่หนูก็สิตกข่าวอีกยังโตเก่าอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่เปลี่ยนนะ เออยังตัวเก่าอยู่
ค่ะ เพิ่นก็ยังยืนยันโตเก่าอันที่ปู่ให้มื้อนั้นก็59กับ83เนาะที่ว่าของยา83เนาะ
แม่น
ยังยืนยันอยู่ แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ได้จักใบก็ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ได้อัน83กับ38นั่นอย่างละใบ
แม่ได้อย่างละใบหนึ่ง
อย่างละใบ8558นั่นโอ้อัน9559นั่นบ่ได้
บ่ได้
แม่น
9559เลขดังคือกันที่ว่ามันสิมันอั้นแล้วตอนนี้
บ่มีบ่ได้
ถ้าแม่ได้3883อย่างละใบเท่านั้น
แม่น
แต่ว่าหม้องอื่นก็บ่ทันได้ซื้อไว้
หม้องอื่นก็ทันได้ซื้อบัดนี้ถามหลานเพิ่นก็ว่าขี้คร้านขืนขี้คร้านเปลี่ยนบัดนี้จั่งซื้อ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยบ่ทันได้ซื้อตั้งแต่ว่าบอกลูกอยู่กรุงเทพแล้วล่ะว่า
จ้ะ
ให้เขาซื้อ เพิ่นก็ยืนยันเลขตัวเก่านี่ล่ะ
จ้ะแต่แม่อั่นซื้อไว้แล้วแม่ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่
จ้ะฝันว่าจั่งใดเว้าให้ FC ฟังนำแหน่ผู้เพิ่นซื้อไว้เพื่อผู้ละ4ใบ5ใบอยู่ล่ะห่าได้มาสร้างช่วยกัน
อัน แต่ว่าตันเห็นออกนี่ก็ถือว่าอั่นปู่กับย่าให้เราเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อันแม่ฝันว่าอั่นเขาอยู่นาแม่นี่สุกเต็มทุ่ง
โอ๊ยพวกนายคนคิงลูก <laughs> สิถามคุณโอมนำอยู่เด้ออย่าฟ้าวหนีเด้อ
บัดนี้แม่ก็เลยไปเกี่ยว ไปเกี่ยวแล้วบัดนี้อั่นไปเกี่ยวแล้วผัดไปเกี่ยวกับพ่อผู้ตายไปพู้นน่ะ
ผู้เป็นร่างทรง จ้าจ้า
ไปเกี่ยวกับแฟนผู้ตายไปพู้นบัดนี้ไปเกี่ยวแล้วผัดว่า เอ้า เราเกี่ยวข้าวสองคนสิแล้วอยู่ติทุ่งนานี่ทุ่งบักใหญ่นี่ บัดนี้อั่นเพิ่นละว่าแล้วคือเก่า เห็นเราไปเกี่ยวเอาไผสิเกี่ยว
จ้า จ้า
บัดนี้พากันเกี่ยวข้าวแล้วมาเห็นอั่นอยู่ต้นดู่มันเคยตายอยู่นี่ข้าวนั่น
จ้า
แม่ข้าวเราคือตายน้อยอยู่ปีนี้บ่ตายหลายว่าซั้น
จ้า
เกี่ยวได้เต็มที่ แต่ว่าเห็นฝันจั่งซี้นี่เข้าเลขอะ เข้าอยู่
ฝันคือกันเลย
แม่น
หนูซื้อไว้หนูก็ฝันว่าหนูได้ขนข้าวใส่ลานมาตีแหมตีซอยกันหมดเรือนบัดนี้มันฟ้อนน้อยแม่นบ่แม่หนูเอาใส่อั่นไม้ตีเอาใส่เทื่อละสองฟ้อนเลยหนูตี
โอ๊ย แม่น
หนูก็เลยอยากมาหาแม่ว่าฝันคือกันบ่น่ะแหมค่ะ
อืม ฝันคือกันเห็นว่าแนวนั้น
ว่าสิบ่เข้าแล้วติบัดนี้เนาะ
ต้องเข้า แต่ว่า
แม่
นาคนี่เห็น นาคนี่เพิ่นเว้ากับหมู่แม่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่านาคนี่สัจจะหลายกว่ามนุษย์
ค่ะค่ะ
เห็นว่าให้ก็คือให้ เห็นว่าบ่ให้ก็คือบ่ให้
แต่ว่าแม่คิดว่ามั่นใจเลขตัวนี้เป็นล่างเป็นล่างหรือเป็นบนค่ะ 3 83
มั่นใจ แม่มั่นใจลาง มั่นใจลางว่ะ
8 83นี่แม่มั่นใจล่าง
แม่น มั่นใจลาง
ขนคิงลุกฝันคือกัน
เพราะว่ามันเคยออกแต่ลางแม่เลขตัวนี้
จ้าจ้า
เห็น59นี่ก็เป็นลาง แต่ว่า95นี่สิเป็นบน
จ้า
หมู่
แต่ว่า
เห็นเลขตัวนี้หมู่แม่ถูกประจำมันเป็นลาง
83นี่แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าแม่เลข59กับ83นี่แม่มั่นใจ83หลายกว่าบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
มันสะใจ83หลายกว่า
ซื้อลอตเตอรี่มาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ข้าวเต็มนาเลย
แม่น
แต่ว่าลูกบ่ได้เกี่ยวเด้อลูกขนฟ้อนข้าวฟ้อนข้าวใส่ลานแหมตีแหมตีข้าว
บ่ <chuckles> แม่นี่เกี่ยวกับอั่นพ่อผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเสียนี่สองคนเลย
จ้า หนูไปซื้อ83ได้10กว่าใบ
อื
หนูก็มาฝันว่าหนูขนข้าวใส่ลานนี่น่ะ
ม อืม
ค่ะหนูก็เลยสิมาถามแม่ว่าฝันคือกันบ่แต่ว่าก็ยืนยันว่าเพิ่นก็บ่มาอีกแม่นบ่ค่ะปู่
บ่
กับย่าบ่มาอีก
บ่มา
บ่มาซิมอีก
เพิ่นบ่ได้มา
หนูย้านว่าใกล้มื้อมาเปลี่ยนโตนั่นแหมผู้เพิ่นซื้อไว้ผู้ละ4ใบ5ใบเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ให้ถูกเด้อปู่เด้อสิได้มาทำบุญนำจั่งซี้แหมค่ะ
อั่นหมู่ยายก็ภาวนาว่า ปู่เอ๋ยย่าเอ๋ยให้ถูกเด้องวดนี้ เพราะว่าเข้าพรรษาแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยพากันว่า เพิ่นบอกว่านาคนี่เพิ่นมีสัจจะ
ค่ะ
แต่มนุษย์นั่นบ่มีสัจจะเพิ่นว่า
มีบ่มีบัดนี้ก็สิเห็นบัดนี้ล่ะแม่
บัดนี้ก็เลยว่า
ตอนหนูมาถ่ายทำนี่ล่ะค่ะ
มนุษย์นี่สัจจะก็หลายคือกันล่ะปู่ย่าเอ๋ยก็เลยว่าจั่งซี้แม่นมันเป็นบางคน
ค่ะก็เป็นบางคนเนาะค่ะเนาะบางคนอาจจะบ่มีสัจจะก็บ่ได้รวมทุกคนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นก็ถูกเพิ่นก็สิมาเฮ็ดบุญนำคือเก่า
เพิ่นก็เลยว่านาคนี่มีสัจจะหลายออกก็คือออกว่าซั้น
ค่ะค่ะ
หมู่ยายก็เลยว่าสาธุออกเด้อปู่ย่าเอ๋ยทั่วประเทศแล้วให้เจ้าถูกหมดซุผู้ซุคนก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ปล่อยคลิปลงไปนี่ช่องหนูก็ช่องน้อยเนาะคนก็เบิ่ง30,000กว่าคน
แม่น อา
แล้วแต่ว่าช่องใหญ่คนเบิ่งเป็นแสนพู้นแหมแม่
อ๋อ
คนเบิ่งเป็นหลักแสนน่ะคนในหลักแสนเพิ่นมาช่วยนี่ก็สิ
อา
เพิ่นก็คอมเมนต์มาซื้อได้ผู้ละ2ใบ3ใบผู้ละ5ใบอยู่น่ะค่ะ
หมู่ยายนี่เขาเจ้าพายมานี่เบิ่งหมดซุคนบ่มี
บ่มีแม่นบ่ค่ะ
บ่มี มีเจ้าเดียวมาใบเดียวโคโล
มันไปตรงกับเลขภูมิเจ้าที่
อ๋อ
ของคุณกาญนะคะ
อ๋อ
ของเก้กาญเพิ่นก็ให้83ตัวเดียวแต่ว่าข้างบนเพิ่นให้ 070 นะคะมันก็เลยเป็นเลขดังหาซื้อยาก
อา อืม อืม บนว่างหันผัดออกกันโตของน้ำหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ล่างผัดออกกัน70เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นสิขึ้นเป็นบน
ค่ะ
ก็บ่แน่แม่นบ่ล่ะ
ก็บ่แน่
บ่แน่
เพราะว่าเพิ่นมาให้จั่งซั้นแต่ว่าเพิ่นก็มาเพิ่นมั่นใจทั้งล่างทั้งบน
อา แต่ว่าหมู่ยายนี่ก็มั่นใจ
ค่ะ
เว้ากันอยู่บัดนี้ถามซื้ออั่นบ้านน้องโอนี่เพิ่นบ่ทันได้มาก็น้าน้องแต่ว่าหลานนี่มาแล้วว่าจะซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห่าเขาว่าเลขตัวนี้บ่ขายนี่ข้อยขี้คร้านมาคืน
อืม
เอาเฮ็ดว่าจั่งซั้นก็บ่ได้จักเทื่อเท่านั้นแหล้วก็เลยว่าแนวนี้
เนาะหมู่อาด่วนก็ซื้อบ่ทันได้แม่นบ่คะ
บ่ทันได้จักคน
อ้าวแม่บริบัติอยู่นี่บ่ทันได้จักคนแม่นบ่ 8แม่9แม่นี่อ้าว
บ่ บ่ ได้แต่แม่ผู้เดียว
แม่ได้ผู้เดียวได้อย่างละใบ
ใบเดียวแม่น
83ใบหนึ่ง 38ใบหนึ่งส่ำนั้น
แม่น ส่ำนั้น แต่ว่าเห็นถาบ่ได้นำน้องกับนำหลานนี่ ว่าสิโทรไปซื้ออันร้านทอง
จ้า
ให้ยายงาโทรไปให้
แต่ว่าอันจั่งแม่คุณโอมนี่ได้ซื้อไว้อยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นซื้ออยู่กรุงเทพ
แต่ว่าผู้เป็นร่างทรงนี่เพิ่นบ่มีสิทธิ์ซื้อแม่นบ่คะซื้อบ่ได้
บ่มีซื้อบ่มีสิทธิ์
จั่งคุณโอมนี่บ่ซื้อเลย
บ่
ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
เพิ่นบ่ให้ซื้อแม่นบ่คะ
งวดวังหันได้เลขกันบ่แม่นงวดวังมาทายนี่ที่งวดก่อนพุ่นน่ะ
ค่ะ
ได้แก๊กกะลาวก็ซื้อนำบ่ออก
อ๋อเพิ่นเลยบ่ให้ซื้อ
เปลี่ยนเป็นแค่4กับ5เท่านั้น
อ๋อพี่เคลื่อนแต้ม
เคลื่อนไปแม่นเคลื่อน
อ๋อเลยบ่ให้ซื้อเลย
เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ค่ะก็ให้
ก็เลยบ่ซื้อเลยนี่ ซื้อเทื่อเดียวบ่ได้แล้วก็บ่ซื้อเลย
อ๋อ อืม
บัดนี้มีแต่แม่บริบัติซื้อ
ค่ะ
ถามผู้ใดเขาก็ว่าอย่าเพียวซื้อ หามันเป็นเลขดังมาเขาบ่ขายขี้คร้านคืนเอ้า
อืม
เป็นว่าจั่งซั้นก็บ่ได้ล่ะเนาะว่าเนาะ
บ่ได้แล้วคันว่าจั่งซั้น
ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็เลยได้ใบหนึ่ง
อืมได้83บ่คะ
ได้83กับ38ได้อย่างละใบ
อ๋อ8
ซื้อกลับไว้
ค่ะ83 38อย่างละใบ
เพราะว่ามันบ่มีแล้วก็เลยเอา
ค่ะ
<coughs> เว้ากันว่ามีเท่าใดเอาหมดว่าเด้
อื
แต่บังเอิญมันบ่มี
ม
เพราะว่าแม่บริบัตินี่ว่าเห็นเท่าใดใบก็สร้างเอามาปันกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
บ่ให้ลื่นกันแต่บังเอิญมันบ่มี
อืม
ก็เลยบอกนางแตนเมื่อวานนี่ว่าแตน ไปเบิ่งอันบ้านหนองแวงนี่เด้อเพิ่นขายบ่ 8338 ซื้อให้ยายอัน500คูณ500นี่เด้อ
ขายอยู่เดะค่ะ
หมู่ยายสิปันกันเห็นได้ส่ำนั้นก็เอาว่าซั่น
แต่ว่าโทรมาบอกไปว่าซื้อได้รึบ่ได้
บ่ทันได้มาอยู่ว่าสิมามื้อนี้ล่ะแต่บ่ทันได้มา
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยรอฟังข่าวอยู่นี่ล่ะ ว่าสิเอาหญ้ามาให้แม่ แต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
มั่นใจคักว่าเพิ่นบอกเห็นเพิ่นบอกสองตัวส่ำนี่ออกเลยเด้ผู้เทื่อนี่มันสิออกบ่ได้
อืม แม่มั่นใจเป็นลางบ่คะ
มั่นใจเป็นลาง
เราซื้อไว้ลอตเตอรี่อย่างละใบแล้วก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวโอ๊ยเข้าแล้วเลขหนูว่าบ่เหลือแล้วเข้า
แม่น เห็นฝันได้เกี่ยวเขานี่เข้าแล้วเลข
เข้าแล้ว แล้วคนที่เพิ่นให้นั่นหนูไปที่ว่าเพิ่นให้83มื้อรุ่นมาหนูก็ฝันว่าเลานึ่งข้าวแหม
เออ
ฝันว่าเลานึ่งข้าวหนูเลยว่าโอ๊ยเลขเลาเข้าแล้วเลขเลาหางเดียวหนึ่งเนาะ
อา อา
มันก็
แต่ว่าเห็นนั่นเห็นอันอีหลีนี่ว่าสิออกเงินกันไปซื้อร้านทองว่ามื้ออื่นนี่ล่ะเว้ากันมื้ออื่นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามื้ออื่นเขาเจ้าสิมาขายเด้มื้ออื่น
ร้านทองนี่เพิ่นขายเลขอั้นเพิ่นก็ขายบ่คะ
ก็ยังว่าเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิขายหรือเพิ่นบ่ขายถ้ารอเบิ่งอันก็น้าหลานมาว่าเพิ่นสิขายบ่ตัวนี้ เห็นถ้าบ่ขายก็คือสิไปเบิ่งร้านทอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าร้านทองบ่มีนี่ก็คือ บ่ได้
คันเพิ่นว่าครึ่งเดียวแม่ก็สิเอาอยู่แม่นบ่
<laughs> เอาเครื่องเดียวก็สิซื้ออยู่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวสิโทรถามหลานให้
ซื้อไว้
ค่ะ
โอ้ยบ่ เว้ากันเสากับเมืองหันเด้
ค่ะ
ออกจากกันวั่งหัน
ค่ะ
มาหมดซุคนแล้วแม่บริบัติออกกันว่าหั่น
อ๋อหนูมาบ่ทันก็หนูบ่ฟ้าวมานี่หนูย้านโทมพาข้าวหนูเลยบ่อยากมา
มาบ่ทัน โอ้ย
หนูไปปลูกมันหัวตะมาแหมค่ะเมื่อวานว่าไปใส่ปุ๋ยมันใส่ปุ๋ยมัน6สอบผู้เดียวบัดมื้อนี้บัดไปปลูกมันปลูกมันแล้วก็มาอาบน้ำก็มานี่
อ๋อ อืม อัน
ถ้ามาไวก็ย้านพาข้าวนั่นแหมค่ะเลยบ่อยากมา
พากันนั่นพากันมาวังหัน
ค่ะ
ไหล มาเว้ากันแล้วก็ไหลเมื่อวังหันเมื่อ
แล้วก็ ที่แม่ปฏิบัติหลายๆแม่นี่มาชุมนุมกันอยู่นี่บ่มีผู้ใดซื้อได้จักคนเลยเอาแม่มันนี่
แม่น แม่น บ่ บ่ได้จักคน
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้จักใบได้แต่แม่ผู้เดียวนี่
ได้แต่แม่ผู้เดียว
แม่ได้ผู้อย่างละใบหนึ่งเนาะ 83ใบหนึ่ง38ใบหนึ่ง
แม่น พากันเว้าว่ารอเบิ่งสองคนนี่ล่ะ
แล้วแม่หลายๆแม่เพิ่นมาเพิ่นฝันดีบ่
ก็ว่าฝันดีหมด
ฝันดีทุกคนแม่นบ่คะ
แม่นฝันดีหมดทุกคน
หนูมาบ่ทันเนาะ
ผู้ใดก็ฝันเห็นแต่เกี่ยวข้าวไผก็ฝันเห็นแต่กองข้าวนี่ล่ะ
อ้าวฝันแบบเดียวกันเลย
ฝันแบบเดียวกันนี่
แปลกเนาะหนูไปซื้อมาหนูก็ฝันว่าหนูขนข้าวใส่ลานแหมตีข้าวพากันตีข้าวข้าวเป็นมัดเป็นฟ่อนน่ะแหมค่ะ
อันนี้ก็เลยเว้ากันว่าต้องเข้าเลขตัวนี้เข้าแท้
อืม
หลวงพ่อว่าพากันภาวนาจักว่าภาวนานำปู่ให้ถูกเลขจักภาวนานำโรคโควิดเนาะโอ้ย
ค่ะค่ะ
แกไม่ลุ่มเราหมดซุอัน
ค่ะ ก็สรุปแล้วแม่ก็ยังยืนยันโตเก่าอยู่นะคะเนาะ
แม่นยืนยันตัวเก่านั่นล่ะ
โต83นี่แม่นบ่คะ
83นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นให้เราตัวใดเราก็ยืนยันตัวนั้นแหละเนาะ
ค่ะแม่เราก็ยืนยันแล้วนะคะหาซื้อไว้เด้อพี่น้อง FC อยู่ทางไกลเพื่อซื้อได้นะคะ แม่เราก็ยืนยันโตเก่าคือ83นะคะ แอดมินก็ขอให้ FC แฟนช่องโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อโชคดีสวัสดีค่ะ